เอ้ยโอ้ย โอ้ย แล้วเราไม่ไปเล่นตรงสนามเหรอไม่กลัวโดนคนอื่นว่าเหรอ
แล้วทำไมใครจะกล้าว่าเรา นายไปรอตรงนู้นนะ เดี๋ยวฉันจะส่งไปให้
โอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย แล้วเราไม่ไปเล่นตรงสนามเหรอไม่กลัวโดนคนอื่นว่าเหรอ
แล้วทำไมใครจะกล้าว่าเรา นายไปรอตรงนู้นนะ เดี๋ยวฉันจะส่งไปให้ เฮ้ย เฮ้ย ขับรถภาษาอะไรเนี่ย
เฮ้ย นี่หนูทำอะไรเนี่ย ทำไมมาเล่นบนถนนแบบนี้
เฮ้ย เป็นอะไรไหมซอสซ่า นี่คุณน้าลงรถมาก็ด่าเพื่อนผมเลยเหรอพวกหนูทำอะไรผิดคุณน้าถึงมาด่าผมแบบนี้หนูไม่ชอบเลยอะหนูไม่ชอบเลยอะหนูไม่ชอบเลยคุณน้าทำแบบนี้เดี๋ยวพวกหนูก็แจ้งความจับคุณน้าหรอก เป็นอะไรไหมซอสซ่าเป็นอะไรไหมซอสซ่า
กระตกใจละค่ะหน่อย
พวกหนูมาว่านะทำไม พวกหนูสองคนนั่นแหละที่มาเล่นฟุตบอลในที่สาธารณะ นี่มันถนนที่รถขับผ่าน หนูมาโยนบอลแบบนี้ได้ยังไง
อะไรครับคุณน้า แล้วคุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะมาว่าผมทำไมอ่ะลูกบอลน่ะก็แค่ตัดหน้ารถคุณน้ารถไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ใช่ใช่
นะไม่ได้กลัวว่ารถนะจะเสียหาย แต่นะกลัวหนูสองคนได้รับอันตรายลูก ต่อไปนี้ก็อย่ามาเล่นลูกบอลกลางถนนนะลูกนะ ที่โรงเรียนแห่งนี้มีสนามฟุตบอล สนามบาสเกตบอลให้เล่นเยอะแยะเลย พวกหนูไปเล่นนะลูกนะ
หนูขอโทษครับคุณน้าคราวหลังอ่ะหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับอย่าเอาเรื่องนี้ไปฟ้องครูหนูเลยนะครับ
อ่ะ เข้าใจก็ดีแล้วลูก ไปไป
ไปเล่นในสนามกัน